กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมเกษมอุประ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยขอกราบเรียนหารือท่านประธานผ่านไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรื่องปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาที่ลุกลามใหญ่โตมากในขณะนี้ บ้านกับผม ลูกฆ่าพ่อเพราะเสพยาและหลายคนเสพยาจนเกิดเป็นจิตประสาทหลอนออกมาเดินตามถนนสร้างความหวาดกลัวให้กับพี่น้องประชาชนจึงฝากท่านรีบดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนด้วยครับ เรื่องที่สอง ปัญหาเกี่ยวกับเงินกู้นอกระบบ ซึ่งระบาดอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียง มีทั้งระบบรายวัน ระบบรายสัปดาห์ ทวงกันตีหนึ่งตีสองข่มขู่คุกคาม ทำร้ายและ ไปแจ้งความก็บอกว่าเขาซื้อไว้หมดแล้ว ทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครอง ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนยากจน ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเร่งด่วนเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ เรื่องที่สามนั่นก็คือ ฝากถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เกี่ยวกับเรื่องการจราจรในเขตเทศบาล อากาศอำนวยแออัด ผมเคยหารือเรื่องนี้ในสภาแห่งนี้ ให้ออกแบบสำรวจทำถนนเลี่ยงเมือง แต่ทางสำนักงาน เขตทางหลวงที่3สกลนคร ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆจึงฝากเรียนถึงท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบช่วยทวงถามเรื่องนี้ให้ด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับต่อไป